สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้นำพระหลวงปู่ทวดทั้งหมด 10 องค์นะครับ ที่ผมได้เช่าไปในอาทิตย์นี้นะครับ มาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรราคาประมาณไหนกันบ้างนะครับ ไปดูกัน
นี่นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดทั้ง 10 องค์เลยนะครับ เรามาดูที่องค์แรกกันนะครับ องค์แรกเป็นหลวงปู่ทวดออกวัดพระโคะปี 06 นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ก็เล่นหากันอยู่ที่หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นหลังหนังสือเล็กปี 05 นะครับ เป็นบล็อกวอจุดนะครับ เล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหลังหนังสือเล็กปี 05 เอ้ย ปี 06 นะครับ เพราะว่ามีหูนะครับ บล็อกวอกลวงนะครับ ก็เล่นกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ องค์ต่อไปที2องค์เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกันนะครับ เป็นเม็ดแตงปี 08 นะครับบล็อกนอแตกเล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 3 ปี 04 นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกประสบการณ์หลังผดนะครับ เล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 3 ปี 04 เนื้อปากก้านะครับบล็อกช้างป้อง เป็นบล็อกนิยมของเนื้อปากก้านะครับ เล่นกันอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหลังหนังสือใหญ่ปี 08 นะครับบล็อกหน้าใหญ่นะครับ เล่นกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นเตารีดเนื้อเมกะพัทนะครับ ปี 05 นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ C นะครับ เล่นกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ นี่นะครับ หลังแบบนี้ดูง่ายครับ นี่นะครับ มาที่องค์สุดท้ายกันแล้วนะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อเตารีดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ ปี 05 นะครับ เป็นบล็อกธรรมดา เล่นกันอยู่ที่หลักหมื่นกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระที่ผมได้เช่ามาทั้งหมด 10 องค์ไปในอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีพระหลวงปู่ทวดอยากจะปล่อยเช่านะครับ สามารถส่งรูปมาได้ที่ Line @935KLFI ได้เลยครับ ขอบคุณครับ